สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชนะคะ ทางช่อง Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวง สิบสอง ราศี สำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีพิจิกผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวา มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีพิจิกจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง แล้วมีอะไรที่จะต้องป้องกันบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกเขาบอกว่าเป็นช่วงของการกล้าได้กล้าเสีย เป็น เป็นช่วงของเขาเรียกว่าใจนักเลงนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ด้วย ชาวราศีพิจิกเอง ในช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่าความคิดความอ่านเนี่ยของเราอ่ะกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจกล้าลงทุนกล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ทำอะไรแบบเสี่ยงๆก็คิดที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่นี้เขาเตือนว่าถ้าเป็นการงาน ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาสักนิดนึงนะคะ หรือในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีพิจิก คุณจะทำงานเกี่ยวกับด้านการพูดนะคะ พูดอย่างเช่นว่า มีอะไรบ้าง เป็นครูก็ใช้การพูด ทอล์กโชว์ ไกด์มัคคุเทศก์นะคะ หรือ เป็นอาจารย์สอน หรือเป็นนักพยากรณ์ หรือเป็นที่ปรึกษา มันก็ต้องใช้คำพูด หรืออาจจะเป็นนักจิตวิทยาที่ใช้คำพูดโน้มน้าวให้คนเนี่ยเชื่อถือ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวคุณ ในที่นี้เขาบอกว่าลาภผลรายได้จะมาจากคำพูดคำจาในการทำงานของคุณ และส่งผลทำให้คุณสามารถที่จะเอาไปจุนเจือครอบครัวได้ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนึกถึงครอบครัวมาเป็นหลักเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีรายได้เข้ามาปุ๊บเนี่ย ใจไปอยู่ที่ครอบครัวละ ต้องดูแลครอบครัว คุณเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วใจเร็วด่วนได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดคำจาของคุณบางครั้งมันก็เร็วรวดเร็วเกินไป ไม่ได้ไต่ตรอง บางทีเนี่ยเบรกเบรกคำพูดไว้บ้างก็จะดีนะคะ พูดอะไรคิดก่อนแล้วค่อยพูดจะดีกว่าที่เรียกว่าคิดปุ๊บพูดปั๊บโดยไม่ตรองคำพูดมันก็อาจที่จะส่งผลทำให้เราเดือดร้อนในภายหลังได้ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกการเงินเป็นอย่างไร การเงินในที่นี้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องการเงิน หามาด้วยความยากลำบากกว่าจะได้ แต่มันก็มีเรื่องเสียเงินทำให้เก็บเงินไม่อยู่ตลอดเวลาได้เลยเช่นกัน อาจจะหมดไปกับบุตรหลาน หรืออาจจะหมดไปกับโครงการใหม่ๆที่คิดจะทำสำหรับใครที่ <coughs> คิดจะทำธุรกิจคิดจะทำโครงการอะไรใหม่ๆที่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันนานแล้วเก็บมานานแล้วอยากจะลงมือทำสักทีในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกให้มันยืดออกไปก่อนอย่าเพิ่งรีบทำตอนนี้ถ้าคุณทำตอนนี้มันจะส่งผลทำให้รายได้ของคุณเนี่ยไม่เหลือนะคะเก็บเงินไม่อยู่หรืออาจที่จะทำให้เราเดือดร้อนในภายหลังได้ ทีนี้ถ้าเกิดเดือดร้อนเราจะไปพึ่งพาใครได้ไหมก็พอจะพึ่งได้อยู่นะแต่จริงๆแล้วชาวราศีพิจิกอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะพึ่งตัวเองมากกว่าพึ่งคนอื่นเนี่ยถามว่าได้ไหมก็พอได้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าไปพึ่งคู่ครองพึ่งไม่ได้คู่ครองก็มีความเครียดสำหรับชาวราศีพิจิกนะคู่ครองเองก็ยังมีความเครียดอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินดีที่สุดคือระมัดระวังตัวเราเองดีกว่าว่า ใช้จ่ายอย่างประหยัดอะไรที่ยังไม่สมควรอย่าพึ่ง ชาวราศีพิจิกใครที่มีเกณฑ์จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศสำหรับคนที่ถูกเลื่อนมานานแล้วนะคะขยับออกไปขยับออกไปยังไม่ได้ไปสักทีอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดช่วงนั้นแรงๆอยู่นะคะมีโครงการจะได้ไปต่างประเทศนะอาจจะไปทำโครงการอะไรใหม่ๆแต่สำหรับบางคนที่คิดไว้ว่าจะไปแต่ตอนนี้ก็มีการเลื่อนออกไปอีกเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะร่างกายเราไม่พร้อมหรือยังไม่มีความพร้อมบางอย่างทำให้โครงการที่จะไปต่างประเทศเนี่ยมันเป็นการโครงการที่เราคิดเอาไว้นานแล้ว มีเกณฑ์จะได้ไปแล้วก็มาเริ่มต้นคิดกันใหม่ว่ามีเกณฑ์กำลังจะได้ไปนะคะแต่ก็ต้องช้านิดนึงอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างมาขวางทำให้เรายังไปไม่ได้นะคะแต่ก็มีเกณฑ์ได้ไปแน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างความรักสำหรับคนโสดชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกเองเขาบอกว่ารักเก่าจะยูเทิร์นกลับมานะคะหรือเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาคนที่เคยพูดคุยคนที่อาจจะเลิกลากับเราไปหวนกลับมาหาเราใหม่ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้เขาบอกว่าช่วงนี้มีปัญหากันบ่อยมีเรื่องเครียดๆอาจจะเป็นเพราะว่า คู่ครองเราเขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองตัวเราก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองแต่ การไม่ยอมกันเนี่ยมันก็เลยทำส่งผลทำให้เรารู้สึกเครียดเวลาพูดอะไรไปเขาอาจจะไม่ฟังเรานะคะอย่าลืมนะชาวราศีพิจิกช่วงนี้ให้ระวังเรื่องคำพูดอย่าใช้คำพูดคำจาที่แรงเกินไปจะส่งผลทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง <coughs> ขออภัยนะคะ สุขภาพสำหรับชาวราศีพิจิกเองเนี่ยให้ระวัง ถ้าเป็นผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับโรคสตรี ทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็ ให้ระวังเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะคะ หรือว่าระบบน้ำต่างๆในร่างกายอย่างเช่น ไขมัน เบาหวาน โรคไต หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ ผู้หญิงก็เป็นได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียว แต่ถ้าผู้ชายก็จะพวกต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวัง ส่วนใครที่ คิดจะมีบุตร หรือกำลังจะมีบุตร ก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าคลอดยากนะ ต้องผ่าออก ไม่สามารถคลอดเองได้นะคะ สำหรับ ชาวราศีพิจิกเนาะ ราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก พิจิกนะคะ มาดูถึงว่ามีศัตรูไหม ศัตรูในที่นี้เขาบอกว่าศัตรู ที่เป็นคนไม่มี แต่เป็นศัตรูเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไร ลาภผลรายได้ที่เราได้มามันเก็บไม่อยู่ มันมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเป็นศัตรูกับเรามีเมื่อไหร่ปุ๊บนะมันมีเรื่องต้องเสียเงิน ทางที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นไปได้คุณเอาไปซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือฝากคนที่คุณไว้วางใจได้ เก็บแทนคุณ ถ้าคุณเก็บเป็นชื่อคุณเองปุ๊บ คุณจะมีเรื่องเสียหายหมดเปลืองออกไปโดยที่ เราไม่อยากจ่ายมันก็ต้องจ่าย มันมีเหตุที่จะต้องจ่ายเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเงินเป็นศัตรูกับคุณ เก็บไม่อยู่แน่นอนนะคะ มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับชาวราศีพิจิกบ้างไหมนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อชาวราศีพิจิกเองเนี่ย ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงแล้วก็ คนในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่ อาจจะมีความรู้สึกว่า จู้จี้จุกจิกเราหรือบางทีเนี่ยเหมือนดูว่า <coughs> เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นมิตรต่อเราแต่บางทีเขาอาจที่จะไม่ได้เป็นมิตรต่อเรา อย่างจริงจังนะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวัง คนในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงที่เข้ามาทำตีสนิทเหมือนว่าเป็นเป็นเพื่อนรักของเราเป็นคนดีต่อเราระวังเรื่องการเงินจะมาทันทีนะคะจะมีปัญหาเรื่องการเงินแต่ส่วนคนในครอบครัวก็อาจที่จะเป็นการที่ว่า ถ้าเราเดือดร้อนเราอาจจะพึ่งคนในครอบครัวหรือถ้าคนในครอบครัวเดือดร้อน ญาติพี่น้อง จะมุ่งตรงและนึกถึงเรามาหาเราทำให้เราอึดอัดเดือดร้อนใจตรงนี้ได้นะคะ ส่วนชาวราศีพิจิก มาดามแนะนำนิดนึงนะคะว่า ไปทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์นะคะ เพื่อให้ชีวิตเราร่มรื่นร่มเย็น แล้วก็ไปทำบุญโลงศพให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะ ชีวิตมันจะได้ดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรค อะไรที่มันทำให้เราต้องกำลังเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ มันจะได้ดีขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือน สิงหาคมนี้คุณทำอะไรอ่ะต้องระมัดระวัง มันทำอะไรไปอ่ะมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องแข่งกับตัวเราเอง ต้องแข่งกับความอดทน แข่งกับจิตใจของตัวเรา ถ้าทำตรงนั้นได้ ข้ามผ่านไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง คุณเป็นคนที่ต้องดิ้นรนและสู้ด้วยตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จหาคนช่วยได้ยากนะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ <coughs> อ่าลืมบอกไปนิดนึง โชคลาภ โชคลาภสำหรับชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกถ้าถามว่าโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยเนี่ยมีไหม อาจจะได้ลาภลอยจากการบอกต่อ อย่างเช่นว่าถ้าอยากจะซื้อหวยก็มีการบอกต่อบางทีคนเขายืนคุยกัน เอ้ย จะซื้อเลขนั้นเลขนี้ คุณไปฟังเขามา คุณก็อาจจะซื้อตามก็จะได้โชคลาภตรงนั้น หรือโชคลาภจากการบอกต่อจากการทำงานของคุณ แล้วคนเขาอะเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้เขาพูดจาดี คนนี้เขาน่าเชื่อถือ ไป ไปร้านนี้นะ ไปหาคนนี้นะ เขางานเขาดี ตรงตามเวลา เป็นการบอกต่อ ทำให้เรามีชื่อเสียงจากการบอกต่อได้นะคะ ได้โชคลาภจากตรงนั้นมากกว่าที่จะเป็นลาภลอยนะคะ <coughs> หรือคำพูดคำจา ให้โชคให้คุณกับคุณได้ ในที่นี้เขาบอกว่าโชคลาภมาจากคำพูดของคุณที่จะส่งผลทำให้คุณนะมีโอกาสที่จะมีอะไรดีๆเข้ามาได้ อย่าลืมนะ ชาวราศีพิจิก ปากคุณให้คุณด้วยแล้วก็ให้โทษด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ชาวราศีพิจิกเองน่ะ ถ้าเป็นชายก็ ชายในร่าง เอ่อ เขาเรียกว่าหญิงในร่างชายนะคะ มีจิตใจที่อ่อนโยน แต่ถ้าเป็นหญิงก็ชายในร่างหญิง เป็นคนที่ดูทำอะไรทะมัดทะแมงเข้มแข็งอดทนนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะดูเหนื่อยกว่านะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้กับมาดาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ มาดามป่วยไปตั้งหลายเดือน เพิ่งจะมีกำลังใจ เพิ่งจะมีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นมาทำคลิปให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ติดตามกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ